การการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เฉยแต่ว่า
เดี๋ยว
คำคำพูดที่ทางแอดมินพูด
เดี๋ยวด่าให้เดี๋ยวด่าให้เดี๋ยวด่า
บอกผมผิดโลไปอ่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวด่าให้เดี๋ยวด่าให้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจัดการให้เรื่องนั้นเดี๋ยวผมจัดการให้
ตกใจ
เรื่องอะไรครับ
ครับ
เรื่องที่แอดมินพูดไม่น่ารักเดี๋ยวจัดการให้
น่าจะฟังผมอยู่แล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้
ฟังอยู่ครับ
ตั้งแต่ต้น
ตกใจ
ฟังอยู่ครับ
อยู่
แต่ทีเนี้ยในมุมของผู้เล่นอย่างผม หรือแก๊งที่ผมทำ story อยู่อย่างสีเหลืองอะครับ
อืม
คือมันเกิดกรณีแบบนี้ซ้ำที่สองแล้วอะมันจะกลายเป็นเขาจะเอาคืนพวกผมยากแล้ว
อืม
แล้วที่ผมมาคุยมาแย้งเนี่ยคือผมต้องการคำตอบที่มันสมเหตุสมผลนะครับ ที่ไม่ใช่แบบ
อืม
คาดเดา เข้าใจไหมฮะ ที่ไม่ใช่แบบมันเป็นเรื่องของอนาคตที่มันอาจจะเกิดเรื่องของการลากเอ๋อและความรุนแรงเกิดขึ้น ซึ่งผมมองว่าความรุนแรงมันเกิดขึ้นแน่นอนครับ ถ้าบอกว่าเป็นเรื่องอนาคตอะผมจะบอกว่าอนาคตผมผมไม่ท้าก็ได้ผมตีจบ
เอางี้เอางี้ผมพอจะเข้าใจเอ่อจุดมุ่งหมายที่จะสื่อถึงแล้ว
ผมพูด
ตอนนี้ครับมันเป็นประเด็นเรื่องที่ว่า
ไม่มีกฎ
มีฮอไปสเกล
เราเป็นผู้เล่น
ตอนนี้หลักๆเลยแล้วก็เรื่องเข้าเหตุไว
เข้าใจ
ทีเนี้ยเอ่อผมก็ผมก็เข้าใจนะว่าเพราะตอนนี้มันมีการการตีกันถึงสามคู่
ครับ
เอ่อเรื่องเรื่องฮอเนี่ยตรงนั้นผมไม่ติดแต่ตอนนี้คือมันลดหลั่นลงไปแล้วก็อาจจะให้เอ่อทางทางเจ้าที่ตำรวจเอ่อได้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 คิดอีกทีหนึ่งเรื่องการใช้ฮอในการสเกลอีกทีหนึ่งแล้วกันครับว่ามันสมเหตุสมผลไหมเรื่องนั้นเอ่ออยากให้การเข้าถึงพื้นที่เข้าถึงพื้นที่ด้วยใช้รถดีกว่า
เอางี้เอางี้เดี๋ยวพี่วิกแล้วก็พี่เหวงก็ได้พี่เหวงจะได้ตัดสินเลยแล้วก็แก๊งเหลืองใครตัวแทนมาคุยกันหน่อยสามคน
เดี๋ยวจะไปจากเกียว
ถ้าอยากเล่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมคุยให้กัน
เคียวสวยเคียวสวยมีตัวแทนไหมครับ
อ๋อพี่สลีปไปคุยเลยก็ได้พี่สลีป
อ่ะพี่วิกมา
ตัวแทนในการตัดสินใจด้วยไหมคะพี่วิกเราตัดสินใจได้ใช่ไหมสลีป
แน่ใจนะ
ไปคุยตรงนู้นสักกลินไปคุยตรงนู้น
มาผมเอง
ไปคุยไปคุย
ไปพี่สลีปพี่สลีป
ตัดสินใจให้ได้นะ
พี่สลีปเดี๋ยวให้พี่ลำไป
อ่ะ
กูไปลองโน่นนะ
ไปเถอะน่าเบื่อ
สามารถตกลงกันได้ค่ะ
เฮ้ยสิงว่ะอ้วนจากใจเลยว่ะไอ้เหี้ย
มีหลายคำพูดที่อยากพูดมากเลย
เราจะใจเย็นไว้ก่อนเราจะใจเย็นก่อนกูเซ็งมากเลย
ไม่คือกูใจร้อนตรงไหนกูงงว่าคือพวกเราที่มาเบรกกูคือกูใจร้อนตรงไหน
ไม่
คือใจร้อนของกูอ่ะมันอีกเยอะเว้ยกว่าจะใจร้อนอ่ะอันนี้คือปกติเลย
ใช่ใช่แต่แค่เขาเขาเป็นห่วงเรื่องอันนี้ไหมว่าอย่างที่เราเคยคุยกันว่าเรื่องคำพูดไงบางครั้งอาจจะพูดในแบบ
มันไม่ได้มีคำหยาบหรืออะไรเลยแต่สุดท้ายผู้เล่นอ่ะก็ต้องการเคลียร์ใจถูกไหมถึงจะเล่นได้
มันไม่
เออ
มันไม่ใช่คำหยาบพี่แต่ว่า
แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนคล้ายๆพี่กูดอะไรอย่างนั้นไงที่แบบพี่กูดเข้าใจผิดว่าแบบเราเรามองไปอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยคนเขาเลย
อ่า อืม
เราเรามองถึงความเป็นจริงเราเป็นเพื่อนกันสมมติเราพูดพูดว่าอ่ะเขาบอกว่าแก๊งห้ามแบบมีตีกันสามคู่ทวีคูณถูกป่ะ
อืมอืม
อ่ะอนาคตแม่งตีกันห้าคู่ไม่ออกกฎว่าห้ามตีกันเกินสองคู่เหรอ
เออเข้าใจ
เราก็คาดเดาได้เอ้าถูกไหมมันเป็นการเราเป็นผู้เล่นอ่ะสุดท้ายแล้วเราเราต้องการความเคลียร์ใจเว้ย
อืม เออเข้าใจแต่ทีนี้ที่ที่คนไปไปอาจจะไปเบรกมึงตรงนั้นหรือกูไปเบรกมึงตรงนั้นน่ะก็คือกลัวว่า
คือในจุดของกูอะกูยังไม่รู้สึกว่ากูร้อนเลย
เพราะเวลา อ่ะ
เห็นไหม
ไม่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 ได้หมายถึงความร้อนของพี่แต่หมายถึงเรื่องการใช้คำพูด
คือกลัวกลัวว่าเขาจะเข้าใจผิดในในมุมมองที่มึงจะสื่อมึงมึงอาจจะสื่อในใน
ใช่
ทางที่พวกเราทุกคนเข้าใจเว้ยแต่พอเขาเข้าใจผิดอ่ะเขาจะมองมึงเป็นอีกแบบนึงเข้าใจความหมายใช่ไหมคือมึงอ่ะ
มองก็มองไปเว้ยแต่สุดท้ายแล้วคำตอบเขาคือการไถ่เนี่ย
กูโอเค เออกูเมื่อกี้กูกูไม่ไม่โอเคคำพูดของพี่รัฐมากเลยแบบว่ากูจะไปแบบแทรกเหมือนแทรกแซงบทบาทของตำรวจอ่ะ
ไม่คือเขาใช้คำพูดว่า
กูด้วย
นอกโลมันนอกตรงไหนอะ
กูแค่กูแค่แนะนำหรือหรือติเตียน report ของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เว้ยกูไม่ได้ต้องการที่จะไปเป็นแบบปรับให้เจ้าหน้าที่มาทำตามที่กูต้องการเว้ย
ไม่ผมเคารพแต่สุดท้ายแล้ว
กูเจอคำนี้จากจากแอดมินไปเลยกูทำทำกู
เขาก็เถียง มาตลอด
fail มาก
สุดท้ายแล้ว
ขี้เหี้ยจากใจ
มันกลายเป็นพี่แหลมไม่พูดพอพูดอะไรไปมันก็ไม่เคารพก็เลยไม่พูด
คือ สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นเป็นคำเป็นคำเป็นคำแนะแนวการติเตียนการ report ของเราแม่งคือการแทรกแซง
เออเราคือผู้เล่นอะมัน
การ ข้าม role ของเราไปกูก็เลยมองว่าเออสุดท้ายเป็นประชาชนคงออกกฎหมายอะไรไม่ได้ในเมื่อสุดท้ายแล้วเราอยู่ใต้กฎหมายเขาแค่นั้นเองทำเหี้ยไม่ได้เว้ย
คือถ้าไม่ให้กูพูดอะไรสุดท้ายแล้วก็เงียบเงียบเงียบกันหมดแล้วก็มาไม่สนุกกันในแก๊งเหมือนเดิมมันก็วนลูปเดิม
ทีนี้ก็เดี๋ยวให้ให้บอสเขาคุยแล้วให้บอสตัดสินใจเพราะว่าอย่าโตอยู่ข้างในด้วยก็ให้อย่าโตเป็นคนจัดการไปแล้วกันแล้วก็อ่าครับลุงว่าว่าไงเอ่ย
ลุงลุงลุงง่วงนอนละ
ได้ครับได้ครับลุงพักผ่อนนะพักผ่อนเยอะนะ
น่าจะพักกันทั้งสองแก๊งแหละลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกาขึ้นนะรู้เปล่าไม่มีครับไม่มีนะไม่น่าไม่น่ามีครับถ้าเขาอยู่สภาถ้าเขาอยู่สภาเราได้ขนาดนั้นไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ นั่นแหละก็ เออ
แถมที่มันเริ่มรู้สึกเซ็งแล้วใช้คำพูดที่มันรุนแรงขึ้นเพราะว่า เรามีทุก story เราต้องมาคุยเรื่องกฎทุก story เลย
อืมด้วยแล้วตอนและรอบนี้ที่
ที่ผ่านมาคือทุกครั้ง มันไม่ใช่เว้นเลยมันคือทุกครั้งที่มี story มันต้องมาคุยตลอด เรามี story หนึ่งครั้งเขาเพิ่มอันนี้มาบีบหนึ่งครั้ง อนาคตเรามี story ใหม่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
มันสะสมแล้วมันเซ็งไปเรื่อยๆถูกไหมพอเราใจเย็น อ่ะเราใจเย็นเราลืมเรื่องอดีตละ
อืม
อนาคตแม่งเกิดขึ้นอีกเนี่ยเกิดขึ้นอีก แล้วยังไงอ่ะกูก็คาดเดาว่าอนาคตกูจะเซ็งมากกว่าเดิม
อืมก็เข้าใจ แต่กูกูเซ็งอีกอย่างหนึ่งเลยคืออันนี้คือเรามาคุยกับทางสภากับทางตำรวจไป กูสงสัยอย่างหนึ่งเลยนะ ที่กูอยากพูดตรงนี้เลยก็ได้ ว่าทำไมแอดมินถึงเข้ามาเกี่ยววะ
คือเรายังอยู่ใน นี่
เกี่ยวเรื่องกฎไงป้า
ไม่เรื่องกฎสุดท้ายแล้วมันเป็นการที่เราคุยกับสภากับไอ้นี่เว้ยกับกับเจ้าหน้าที่เว้ยลูกเพราะว่าเราคุยกันนะเพื่อการ report การปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องกฎอะไรเลยแค่เขาเพิ่มกฎเข้ามาเราต้องการแค่เออ report นะว่าเออเจ้าหน้าที่ทำอย่างนี้มันมันดูเกินไปหน่อยหรือเปล่าเร็วไปหน่อยหรือเปล่าอย่างนี้อย่างนั้นแต่ว่าการที่แอดมินเข้ามาแล้วแบบ
ลองมา ยืนจุดผมดิมันแบบ
เบรกและชี้แจงอย่างเงี้ยป้ามองว่า
เออทำใจเว้ย
สภาจะมีทำไม
เออทำใจเว้ยเออทำใจเว้ย มันจะแบบกลายเป็น
ผม
ขอแทรกหน่อยนะผมก็ได้ยินเขาบอกว่าตำรวจขึ้นตรงกับแอดมินอย่างเดียวครับไม่เกี่ยวกับสภา
<laughs> คือแอดมินอาจจะควบคุมหน่วยงานไงที่เนี่ย
ใช่ครับ
เออไม่แต่คือมึงเข้าใจว่าเรามาคุยกับทางสภาใช่ไหมแล้วสภาเรียกตำรวจมาเพื่อให้ตำรวจชี้แจงขั้นตอนปฏิบัติงานกับเราถูกไหม เราไม่ได้บอกให้ตำรวจเปลี่ยนมาตามเราแต่เราเป็นการแจ้งว่าตำรวจทำแบบนี้มันควรจะต้องเปลี่ยนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ไหม ซึ่งกูมองว่ารองผบก็คุยได้แล้วไม่จำเป็นต้องถึงแอดมินกูไม่ได้บอกให้เขาไปเปลี่ยนกฎ
แต่คำว่านอกโลนี่แอบเคืองอยู่นะ
กูให้เขาเปลี่ยนการปฏิบัติงานของเขา ซึ่งมันอยู่ข้างในไม่เกี่ยวเคี้ยกับข้างนอกเลย
มันจะมันจะเหมือนเป็นคำที่พี่แหลมบอกก็คือนี้ต่อไปไม่ต้องคุยสภาไม่ต้องคุยตำรวจเราคุย
คุยแอดมินแม่งเลย เออเข้าใจ
ถูกไหมทุกคนจะเข้าใจไหมถ้าทุกคนพูดว่าแอดมินดูแลหน่วยงาน แต่พอเรามาพูดกับหน่วยงานปุ๊บ แอดมินมาเลย
แอดมิน มึง
งั้นเราคุยกับแอดมินไปเลยทีหลังถูกไหม
จบไม่ต้องเสียเวลาเข้าใจความหมายไหมกูเลยไม่ชอบกูพยายามดึงให้อยู่ข้างในอย่างเดียวล้วนๆ report การปฏิบัติงานข้างในล้วนๆแต่พอขั้นตอนการปฏิบัติงานแม่งเสือกกลายเป็นออกไปถึงแอดมินและแอดมินมาคุยชี้แจงแล้วมาบอกว่ากูอ่ะเหมือนผิด role ทั้งที่กูแค่ report เอง
เคืองมากเลยคำว่านอก role คือนอก role ตรงไหน
เออ อันนี้คือแบบ
อันนี้ฟังแล้วแบบมันแอบขึ้นไปแป๊บหนึ่งอะแบบ นอก role ตรงไหน
กูแบบ
เป็นโจรเนี่ยตำรวจทำไม่ถูกต้องก็ต้องโวยได้นี่วะ
มันไม่เชิงโวยลุงมันเป็นแค่การ
เราคือคนในประเทศเหมือนกันเว้ยปะเข้าใจปะ
report อะ
ไม่ควรที่จะแบบเขาดูแลหน่วยงานก็จริงเว้ยควรดูแลประชาชนทั่วไปด้วยเว้ยหรือแก๊ง
เรื่องจริงครับผู้เล่นต้องปรับเข้าหาเมืองไม่ใช่เมืองเข้าหาผู้เล่นอันนี้มันก็จริงครับ
ไม่ไม่ เอาตัดตัดเรื่อง
แต่สุดท้ายแล้วเรามาคุยมาปรึกษากันได้ถ้าเขาจะไม่ทำ
เพราะว่ามันไม่ได้มีการนู่นนี่นั่นเลยมันไม่ควรลงมาชี้แจงในเรื่องกฎตรงเนี้ยเพราะว่ากฎนี้ตำรวจออกมาคู่กับสภาถ้ากับว่าตำรวจกับสภาจะต้องชี้แจงให้เราฟังได้ไม่ใช่แอดมินมาแจ้งชี้แจงให้เราฟัง
ต่อไปเราก็เอาผมมองว่าต่อไป
คำตอบจากสภา
ถ้าเราแบบอธิบายหรือมาคุยไม่ได้เลยมันก็ฝืนฝืนฝืนกันว่า
ที่กูติดใจ
ทุกคนมันก็เริ่มหล่นหายหล่นหายหล่นที่เขาเคยแจ้งเรื่องการขอพักก็คือต้องไม่เข้าเมืองสักคนเลย
สักคนเลยถูกป่ะพี่
ใช่
ถ้าเราเจอเราแจ้งเขาโดนปรับแล้วเราก็ตีเขาได้ห้าแสนมั้งโดนปรับ
อืม
มันมีในกฎที่ตอนนั้นที่ประชุมดูครั้งไหนลืมประชุมเยอะเลย
แล้วถ้าปลอมตัวล่ะ
ถ้าปลอมตัวแล้วจับได้ก็นั่นน่ะมันจะมีกฎไอ้เนี่ยที่ตอนนี้ประชุมอะคือแก๊งไหนเจอก็คือโดนปรับได้หมด
อืมคือต่อให้ไม่ใช่แก๊งเราเจอแก๊งไหนมาแจ้งก็คือโดนปรับเลย
ใช่
ผมว่าหลายแก๊งก็คงไม่อยากทำแล้วผมมองว่าเขาไม่ทำหรอกกับการปลอมตัวฟาร์มนะเขาน่าจะมีสปิริตพอแต่ถ้าเขาทำก็ก็ตามนั้นแหละครับเราเราก็ใช้ชีวิตตามปกติถ้าเจอก็ค่อยแจ้งถ้าไม่เจอก็คงทำอะไรไม่ได้ในกรณีเขาปลอมตัวนะ
ลองคิดในมุมผมว่าล่ากันมา
คือเขาไม่มีสิทธิ์เล่นพูดง่ายๆถูกว่าป้าพวกเนี้ย
ยังไงเขาพักพรุ่งนี้ผมก็เข้ามาฟาร์มได้ปกติใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่
เขา
ผมไม่มีตังค์
ผมมองว่าถ้ามันเล่นได้มันจะแปลกมากเลยมันจะเป็นการที่แบบสิ่งที่เขาโดนอุ้มไปอย่างเงี้ยเขาจะแบบกลายเป็นแบบมาตีกลับได้ได้วันเดียว
เริ่มใหม่ได้ set reset ใหม่ได้
ผมเข้าใจเขาว่าครั้งแรกนะครับแต่สุดท้ายแล้วพวกผมไม่เคยเล่นนอกกฎเลย
เราฟังบอสอย่างเดียวเว้ยแต่ลุงเริ่มเบื่อแล้วเบื่อความโดนเบรกอะไรอะไรอย่าง
มันทำอะไรไม่ได้อ่ะมันก็ต้องหงุดหงิดเป็นธรรมดาเว้ยมันจะทำอะไรก็ไม่ได้
หงุดหงิดเลย
เอาจริงๆเราก็เล่นตามกฎเขามาตลอดเลยนะ
ใช่
เขาเปลี่ยนอะไรเราก็เล่นเขาแต่เขาปรับแล้วปรับอีกเราปรับจนแบบมัน
แค่ตำรวจทำผิดขั้นตอนแล้วบอกให้ทำเป็นตามขั้นตอนเดิมก็ไม่แค่เนี้ยไม่ได้
พอสุดท้ายแล้วถ้าไม่มีคนพูดแทนหรือถ้ากูไม่พูดหรือพี่แหลมถอยไม่พูดละทุกคนก็จะเดือดอยู่ในใจ
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วไงอ้วนแต่เขามึงก็เห็นอยู่เขาแม่งไม่ฟังเลยเลยสุดท้ายเขาก็บอกว่าเขาเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เรื่องฮอสองลำวันนี้ก่อนก่อนไฟก่อนที่เราจะไปหน้าสอนอยกูอยู่พี่คิดอ่ะกูเห็นฮอสองลำเลย
กูเป็นคนอยู่คนหลังสุดที่กูเจอมันฮอมันอยู่ข้างๆมันไม่ได้บินสูงเลย
อืม
นั่นแหละมันแบบสุดท้ายก็แก๊งนั่นมั้ง
พี่คิดจำไฮเวย์ได้ปะไฮเวย์ที่มุ่งหน้าตึกลุงอ่ะที่ผมบอกที่ที่เราจอดซ่อมรถกันแล้วบอกว่ามีฮอจำได้ปะ
อ่า
สองลำ
พี่
ครับบอส
อย่างนี้คุยละ
เขาไปอธิบาย น่าจะเข้าใจ
เหมือนกับว่า คือทีแรกอ่ะเขามองว่ามันตีกันหกแก๊งใช่ไหมพี่ มันก็มองเขามองรุนแรงไปไงเขาเลยยกระดับนิดนึง แต่จริงๆแล้วพอเขามามองใหม่แล้วก็เขากลับไปใช้แบบเดิมแล้วพี่ไม่มีปัญหาจบไปแค่นั้น
แล้วเราไงต่อบอสวันเนี้ย
วันนี้เราพอแล้วแค่นี้พอแล้ว
คุยเขากับแม่บอส
ไม่ว่าอันนี้ผมถามถ้าสมมติถ้าอนาคตมันมีเกิดการตีเพิ่มขึ้นอีกเขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมถูกไหม
ไม่เขาจะใช้ในนี้คือเขาเรียกว่าไงอะฉุกเฉินเนาะ แบบ กรณีที่แบบว่าหกแก๊งขึ้นไปอะไรเงี้ยเข้าใจปะ เขาอาจจะใช้ในกรณีที่หกแก๊งถ้าเกิดแก๊งต่อแก๊งเขาจะไม่ใช้แบบนี้ เข้าใจพี่ ตีสองแก๊งก็ไม่ใช้ถ้าสามแก๊งอะไรเงี้ยเออมันจะ ผมเข้าใจมุมเขานะเข้าใจมุมพวกเราเหมือนกัน
บอสผมแม่งคนดี
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ผมติดอะไอเรื่องการปฏิบัติอะครับถ้าเขาแก้เป็นอย่างนั้นนะมันก็โอเคแต่ผมตอนนี้ผมติดใจผมเฟลมากเลยคือเรื่องของการที่นายกมาพูดอย่างนั้นกับผมอะ ผมแค่มา report report การการการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เฉยแต่ว่า คำคำพูดที่ทางแอดมินพูด
เดี๋ยวด่าให้เดี๋ยวด่าให้เดี๋ยวด่า
บอกผมผิด role ไปอ่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวด่าให้เดี๋ยวด่าให้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจัดการให้เรื่องนั้นเดี๋ยวผมจัดการ
ตกใจ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องที่แอดมินพูดไม่น่ารักนะจัดการ
น่าจะฟังผมอยู่แล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้
ฟังอยู่ครับ
ตั้งแต่ต้น
ตกใจ
นั่นแหละฮะ
ส่วนเรื่องนั้นก็เรื่องตำรวจผมให้เขาออกกฎให้ชัดเจนว่า ถ้าจะใช้มาตรการฉุกเฉินจะใช้ได้ต่อเมื่อจำนวนกี่แก๊งกี่แก๊งแต่ผมให้เขาเขียนให้ชัดเจน
เนี่ยถ้าเขาเขียนมาชัดเจนทางเราก็จะเข้าใจเว้ย
กับการที่อยู่ดีๆพร้อมกันแล้วมัน ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วมันมันมันไม่
อย่างที่เลซี่ซอสพิมพ์มาว่าสามคู่ใช้ฉุกเฉิน
แก๊งหรือสองแก๊งเนี่ย
สองคู่ปกติ
ไม่ไม่น่าจะ
ถ้าเขาออกมาเป็นตัวหนังสืออ่ะ
ถ้ามัน
พวกผมไม่เถียง
ผมจะบอกให้เขาเขียนให้ชัดเจนจะได้ทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันแล้วจะไม่มีการแก้ไขอะไรเพิ่มเติมอีก
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างมากเลยครับที่
ไม่เป็นไรจะได้เข้าใจตรงกัน จะได้เข้าใจตรงกันที่ไอโบไปปลุกที่ห้องก็เลยรีบรีบมา
ครับ
โอ้ยเวรกรรม
ฝากฝากขอโทษพี่พาโบด้วยครับ
ขอโทษทีนะ
ได้ครับได้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากไอยูไม่ชวนเลยเวลา
เล่นกันสนุกจะเล่นกันสนุกครับ
ครับ
ครับผม
เอ่อวันนี้กับทางเคียวสวยพักกันเลยเนาะ
พักครับพักครับ
ครับครับครับ
ไอโบมันเข้าไปนอนแล้วเนี่ยไอโบนอนแล้ว
อ๋อ
ครับ
ผมว่าพรุ่งนี้ยังไง
พรุ่งนี้เห็นไอโบบอกว่ามันมันพักวันหนึ่งเนี่ยใช่ไหมขอขอสภาพักวันหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
ได้
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
เราก็ลุยต่อวันเสาร์
บอสเหนื่อย
ได้ครับ
ใช่ไหมครับบอส
ใครใครบอสมึง
นึกว่าจะเพลินนะครับครับ
สวัสดีค่ะคุณปู่ไว้
ไปฮะทุกคนพักผ่อนถ้ามีอะไรคุยได้เสมอครับ
ครับ
ไม่ต้องห่วงครับ คุยได้ทุกเรื่องครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบอสขอบคุณครับบอส
ใครบอสมึง
ไปไปไป
ไปเราแยกย้ายกลับแลนกันได้ปะ
สวัสดีค่ะ
ไป ครับ
ครับ
คุณนี้เอาวีเปล่า
เจอกันเด้อ
อะไร
คุณนี้เอาวีเปล่า
เบาๆเดี๋ยวโดนด่า
คุณนี้เอาวีเปล่าครับคุณนี้เอาวีเปล่า
จะไปยังไงลง
เกมอะไรไม่รู้จัก
ไอ้
ถ้าเอาวีเปล่าพรุ่งนี้พักอะ
เกมอะไรไม่รู้จัก
รถขับได้สิบนาที